สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Red Devil Daily ทุกท่านวันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวของทีมแมนยูอัปเดตล่าสุดช่วงเที่ยงมารายงานครับเริ่มเลยนะครับ รายงานจากสื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวลงวันที่ 6 มกราคม 2026 ซึ่งระบุว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ปาโล กลาสเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลสได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก หลังจากมีข่าวลืออย่างหนักว่า เขาเป็นตัวเต็งที่จะไปรับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนที่รูเบน อโมริมที่เพิ่งถูกปลดออกไปครับเมื่อถูกนักข่าวถามถึงกระแสที่บ่อนพนันถูกกฎหมายยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่งที่จะไปคุมทีมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกลาสเนอร์ตอบติดตลกว่า ผมไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นพนันครับในสัญญาของผมมีระบุไว้ชัดเจนว่า ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการพนันและผมก็ไม่ได้เข้าไปดูเรทพวกนั้นเลย เขายังย้ำด้วยว่าเขาไม่สามารถให้ข้อมูลวงในใดๆได้เพราะจะเป็นการผิดสัญญาและตอนนี้เขายังคงเป็นผู้จัดการทีมของคริสตัลพาเลสอยู่จึงไม่มีประโยชน์ที่จะถามคำถามนี้ต่อบริบทของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การปลดรูเบน อโมริมข่าวนี้เกิดขึ้นหลังจากแมนยูไนเต็ดตัดสินใจปลดอโมริมออกหลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือนเนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่จบอันดับ 15 ในฤดูกาลก่อนหน้าและมีปัญหากับผู้อำนวยการฟุตบอล สถานะปัจจุบันแมนยูไนเต็ดได้ตั้งให้ดาเรน เฟลเชอร์คุมทีมชั่วคราวและมีข่าวว่า อาจดึงโอเล่กุนนาโซชากลับมาขัดตาทัพจนจบฤดูกาลเพื่อรอแต่งตั้งกลาสเนอร์แบบถาวรในช่วงซัมเมอร์ทำไมแมนยูไนเต็ดถึงอยากได้กลาสเนอร์ ผลงานโดดเด่นกลาสเนอร์เพิ่งพาคริสตัลพาเลสคว้าแชมป์ FA คัพได้เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์สโมสรเมื่อปี 2025 สถานะสัญญาของเขากับพาเลสจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้มิถุนายน 2026 และมีรายงานว่าเขาปฏิเสธการต่อสัญญาใหม่กับทีมปราสาทเรือนแก้วทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้โดยไม่มีค่าฉีกสัญญาหลังจบฤดูกาล รายงานล่าสุดณวันที่ 6-7 มกราคม 2026 เกี่ยวกับสถานการณ์เก้าอี้ผู้จัดการทีมที่ว่างลงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ตอบคำถามเรื่องคุมทีมแมนยูไนเต็ด ในภาพแรกโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ปาโล กลาสเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลสได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกหลังมีข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูไนเต็ด คำตอบเชิงแบ่งรับแบ่งสู้กลาสเนอร์เลี่ยงที่จะตอบคำถามตรงๆเกี่ยวกับข่าวลือ โดยให้เหตุผลติดตลกว่าในสัญญาของเขามีระบุว่า ห้ามเล่นพนันจึงไม่ได้เข้าไปดูเรทราคาที่บ่อนพนันยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่ง สถานะปัจจุบันเขายืนยันว่าตอนนี้เขายังเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลส และไม่สามารถให้ข้อมูลวงในใดๆได้เนื่องจากจะถือเป็นการผิดสัญญา สัญญาที่ใกล้หมดสัญญาของเขาจะหมดลงในซัมเมอร์นี้มิถุนายน 2026 และเขายังไม่ได้ตอบรับการต่อสัญญาใหม่กับทีมปราสาทเรือนแก้วทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มอินีโอสที่ต้องการดึงตัวไปคุมทีมถาวรในช่วงจบฤดูกาลการแถลงข่าวของดาเรน เฟลเชอร์ เดเรน เฟลเชอร์ ภาพที่ 2 เป็นภาพของดาเรน เฟลเชอร์ที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นกุนซือชั่วคราว Interim Caretaker คุมทีมขัดตาทัพ เฟลตเชอร์จะทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะออกไปเยือนเบอร์ลีในวันพุธ 7 มกราคม 2026 ปฏิกิริยาหลังการปลด การแถลงข่าวของเขามีขึ้นหลังจากที่สโมสรตัดสินใจปลดรูเบน อโมริม ออกจากตำแหน่งอย่างกระทันหันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเบื้องหลังการปลดรูเบน อโมริม เนื้อหาข่าวระบุว่าสาเหตุหลักที่อโมริมถูกปลดหลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือนมีดังนี้ ความขัดแย้งกับผู้บริหาร มีรายงานว่าเขามีปัญหากับเจสัน วิลค็อกซ์ เจสัน วิลค็อกซ์ ผู้อำนวยการฟุตบอลเกี่ยวกับความเข้มงวดในแผนการเล่น 3-4-3 และนโยบายการซื้อขายนักเตะในช่วงตลาดมกราคม ผลงานที่น่าผิดหวัง ผลงานล่าสุดคือการบุกไปเสมอลีดยูไนเต็ด 1-1 ทำให้ทีมอยู่อันดับ 6 ของตาราง และก่อนหน้านั้นทีมมีสถิติที่ค่อนข้างย่ำแย่ แพ้ถึง 19 เกม จาก 47 นัดในลีกภายใต้การคุมทีมของเขา รายงานสรุปสถานการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ปฏิเสธ การให้ข้อมูลเรื่องแมนยูไนเต็ด จากพาดหัวข่าวในภาพโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลสได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก หลังจากถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะมารับตำแหน่งแทนที่รูเบน อโมริม คำตอบเชิงเลี่ยงบาลี เมื่อถูกถามว่าแฟนบอลควรจะวางเดิมพันว่าเขาจะได้งานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่เขาตอบติดตลกว่าในสัญญาของเขามีระบุว่า ห้ามเล่นพนัน และเขาก็ไม่ได้สนใจเรทราคาเหล่านั้น สถานะปัจจุบัน เขายืนยันว่าตนเองยังคงเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลส และการให้ข้อมูลวงในใดๆจะถือเป็นการผิดสัญญา สถานการณ์สัญญาของเขากับพาเลสจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ มิถุนายน 2026 และเขายังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอสัญญาใหม่ ทำให้มีกระแสว่าเขาสนใจจะไปรับงานที่แมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์การปลดรูเบน อโมริมและสาเหตุเบื้องหลัง ข่าวระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้สั่งปลดรูเบน อโมริมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา 5 มกราคม 2026 หลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือน ความขัดแย้งกับผู้บริหาร สาเหตุสำคัญคือความสัมพันธ์ที่แตกหักกับเจสัน วิลค็อกซ์ เจสัน วิลค็อกซ์ ผู้อำนวยการฟุตบอล โดยเฉพาะประเด็นการยึดติดกับแผนการเล่น 3-4-3 และนโยบายการเสริมทัพในช่วงตลาดมกราคม บทสัมภาษณ์ทิ้งทวน อโมริมได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเสมอลีดยูไนเต็ด 1-1 ว่าเขาต้องการเป็นผู้จัดการทีม manager ไม่ใช่แค่ head coach ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณท้าทายบอร์ดบริหารก่อนจะถูกปลดในเวลาต่อมาดาเรน เฟลตเชอร์รับหน้าที่คุมทีมชั่วคราว ปัจจุบันทางสโมสรได้แต่งตั้งให้ดาเรน เฟลตเชอร์ขึ้นมาเป็นกุนซือชั่วคราว นัดแรกเขาจะประเดิมคุมทีมข้างสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธ 7 มกราคม 2026 การหาตัวเลือกใหม่ นอกจากกลาสเนอร์ที่เป็นเป้าหมายหลักในระยะยาวแล้ว ยังมีข่าวว่าสโมสรอาจดึงตัวโอเล่กุนนาโซชากลับมาช่วยงานชั่วคราว จนจบฤดูกาลนี้ด้วยครับ รายงานสรุปสถานการณ์ล่าสุดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณช่วงต้นเดือนมกราคม 2026 ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น พร้อมกันหลายประเด็นโอลิเวอร์กลาสเนอร์กับข่าวลือคุมทีมแมนยูไนเต็ด ในภาพแรกโอลิเวอร์กลาสเนอร์ โอลิเวอร์กลาสเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลสได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก หลังถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะมารับตำแหน่งแทนที่รูเบน อโมริม ท่าทีของกลาสเนอร์ เขาเลี่ยงที่จะตอบคำถามเรื่องข่าวลือ โดยตรงโดยให้เหตุผลติดตลกว่า ในสัญญาของเขาระบุว่า ห้ามเล่นพนัน จึงไม่ได้เข้าไปดูเรทราคาที่บ่อนพนันยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่ง สถานะสัญญากลาสเนอร์มีแนวโน้มจะย้ายทีมได้ง่ายขึ้น เนื่องจากเขาแสดงท่าทีไม่ต้องการขยายสัญญากับคริสตัลพาเลสที่จะหมดลงในซัมเมอร์นี้ มิถุนายน 2026 ทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มอินีโอสการแต่งตั้งดาเรนเฟลเชอร์คุมทีมชั่วคราว จากภาพที่ 2 ดาเรนเฟลเชอร์ ได้รับการแต่งตั้งให้ทำหน้าที่กุนซือชั่วคราว Interim Head Coach ทันที ภารกิจแรก เขาต้องนำทีมลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธที่ 7 มกราคม 2026 ความรู้สึก เฟลเชอร์ยอมรับว่าการได้รับโอกาสนี้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และเกินความฝันของเขาแม้จะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบาก จากการปลดเพื่อนร่วมงานก็ตามเบื้องหลังการปลดรูเบน อโมริม ภาพที่ 3 และ 4 สะท้อนถึงผลกระทบจากการปลดรูเบน อโมริม รูเบน อโมริม เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2026 หลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือน ความขัดแย้งกับผู้บริหาร สาเหตุหลักมาจากความสัมพันธ์ที่พังทลายกับเจสันวิลคอก ผู้อำนวยการฟุตบอลเกี่ยวกับความเข้มงวดในแท็กติก ระบบ 3-4-3 และการที่เขามักออกมาให้สัมภาษณ์เชิงลบต่อสื่อเกี่ยวกับนโยบายของสโมสร ปัญหาตลาดนักเตะมกราคม อโมริมผิดหวังที่สโมสรไม่ยอมทุ่มเงินซื้อตัวเลือกอื่น หลังจากพลาดตัวอองตวนเซเมนโยให้กับแมนซิตี้โดยบอร์ดบริหารยืนยันว่าจะใช้จ่ายเงินกับเป้าหมายระยะยาวเท่านั้น บรรยากาศในห้องแต่งตัว มีรายงานว่านักเตะบางกลุ่ม เริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวอโมริม จากผลงานที่จบอันดับ 15 ในฤดูกาลก่อน และการวิจารณ์นักเตะผ่านสื่อของเขา รายงานความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจปลดรูเบน อโมริมออกจากตำแหน่งกุนซือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ปฏิเสธข่าวลือเรื่องการรับตำแหน่ง โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ กุนซือคริสตัลพาเลสที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในขณะนี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก คำตอบเชิงแบ่งรับแบ่งสู้ เมื่อถูกถามว่าแฟนบอลควรวางเดิมพันว่า เขาจะได้งานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่เขาตอบติดตลกว่าในสัญญาของเขามีระบุไว้ว่า ห้ามเล่นพนัน และเขาก็ไม่ได้เข้าไปดูเรทราคาเหล่านั้น ให้เกียรติสโมสรปัจจุบัน เขายืนยันว่าตนเองยังคงเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลส และการให้ข้อมูลวงในใดๆ จะถือเป็นการผิดสัญญาจึงมองว่าคำถามเกี่ยวกับสโมสรอื่นเป็นเรื่องที่เสียเวลาจะตอบ สถานการณ์สัญญา ปัจจุบันสัญญาของเขากับพาเลสจะหมดลงในเดือนมิถุนายน 2026 และเขายังไม่ได้ตอบรับการต่อสัญญาใหม่ ทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักที่กลุ่มอินีโอสต้องการดึงมาคุมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์ดาเรน เฟลเชอร์รับหน้าที่คุมทีมชั่วคราว สโมสรได้แต่งตั้งให้ดาเรน เฟลเชอร์ ขึ้นมาทำหน้าที่กุนซือชั่วคราวทันที นัดประเดิมสนาม เฟลเชอร์จะนำทีมลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธที่ 7 มกราคม 2026 เป้าหมายระยะสั้น สโมสรกำลังพิจารณาดึงตัวอดีตบุคลากร อย่างโอเล่กุนนาโซชาหรือไมเคิลคาริกกลับมาช่วยประคองทีม จนจบฤดูกาลเพื่อรอแต่งตั้งกุนซือตัวจริงในช่วงซัมเมอร์เบื้องหลังการปลดรูเบน อโมริม รายงานระบุว่าความสัมพันธ์ที่แตกร้าว ระหว่างอโมริมกับบอร์ดบริหารเป็นปัจจัยหลักของการสั่งปลด ความขัดแย้งเรื่องการเสริมทัพ อโมริมไม่พอใจที่สโมสรไม่ยอมอนุมัติงบประมาณเสริมทัพในตลาดเดือนมกราคม หลังจากที่พลาดเป้าหมายหลักอย่างอองตวนเซเมนโย แอนทวน ซิมิเนโอ ให้กับแมนซิตี้ แทคติกและคำพูดต่อสื่อ บอร์ดบริหารไม่พอใจที่เขายึดติดกับระบบ 3-4-3 มากเกินไปและการที่เขาออกมาพูดผ่านสื่อว่าเขาต้องการเป็นผู้จัดการทีม manager ไม่ใช่แค่เฮดโค้ช บรรยากาศในห้องแต่งตัว มีนักเตะตัวหลักอย่างน้อย 9 คนที่ยังไม่ได้ออกมากล่าวคำอำลาโมริมผ่านโซเชียลมีเดียสะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกภายในทีมในช่วงก่อนที่เขาจะถูกปลด สรุปสถานการณ์ความวุ่นวายภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังการตัดสินใจปลดรูเบน อโมริม ออกจากตำแหน่งโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ปฏิเสธข่าวลือเรื่องการรับตำแหน่ง โอลิเวอร์ กลาสเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลซซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะเข้ามารับงานต่อได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก เลี่ยงการตอบคำถามตรงๆ เมื่อถูกถามถึงกระแสที่บ่อนพนันยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่งเขาตอบติดตลกว่าในสัญญาของเขามีข้อกำหนดว่า ห้ามเล่นพนันจึงไม่ได้เข้าไปดูเรทราคาเหล่านั้น ยืนยันสถานะปัจจุบันเขาย้ำว่าตนเองยังเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซและการให้ข้อมูลวงในใดๆจะถือเป็นการผิดสัญญา สถานการณ์สัญญาของกลาสเนอร์จะหมดลงในเดือนมิถุนายน 2026 และเขายังไม่ได้ตอบรับการต่อสัญญาใหม่กับทีมปราสาทเรือนแก้ว ดาเรน เฟลเชอร์รับหน้าที่กุนซือชั่วคราว สโมสรได้ประกาศแต่งตั้งให้ดาเรน เฟลเชอร์ขึ้นมาทำหน้าที่ caretaker manager ทันที นัดแรกเขาจะประเดิมคุมทีมข้างสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธที่ 7 มกราคม 2026 การหาตัวเลือกเพิ่มมีรายงานว่าสโมสรอาจพิจารณาดึงตัวอดีตบุคลากรอย่างโอเล่กุนนาโซชากลับมาช่วยประคองทีมจนจบฤดูกาลเพื่อรอแต่งตั้งผู้จัดการทีมถาวรในช่วงซัมเมอร์เบื้องหลังการสั่งปลดรูเบน อโมริม สาเหตุหลักที่ทำให้อโมริมถูกปลดหลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือนมีดังนี้ ความขัดแย้งกับผู้บริหาร เขามีปัญหากับเจสัน วิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฟุตบอลเกี่ยวกับความเข้มงวดในระบบ 3-4-3 และการที่เขาออกมาพูดผ่านสื่อว่าเขาต้องการเป็นผู้จัดการทีม manager ไม่ใช่แค่เฮดโค้ช ปัญหาตลาดซื้อขาย อโมริมไม่พอใจที่สโมสรไม่ยอมอนุมัติเงินซื้อตัวแทนหลังจากพลาดตัวอองตวนเซเมนโยให้กับแมนซิตี้ ปัญหาในห้องแต่งตัว มีรายงานว่าเขาเริ่มสูญเสียความเชื่อมั่นจากนักเตะโดยหลังจากเขาถูกปลดมีนักเตะตัวหลักอย่างน้อย 9 คนที่ไม่ได้ออกมากล่าวคำอำลาผ่านสื่อโซเชียล อนาคตของนักเตะ หลังการจากไปของอโมริมมีกระแสข่าวว่าสโมสร อาจพิจารณาดึงตัวมาร์คัส แรชฟอร์ดกลับมาจากสัญญายืมตัวที่บาร์เซโลนาเพื่อเป็นแกนหลักในโปรเจกต์ใหม่ สรุปสถานการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ปฏิเสธข่าวลือเรื่องการคุมทีม จากพาดหัวข่าวในภาพโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ เปาโล กลาสเนอร์ กุนซือคริสตัลพาเลสได้ออกมาตอบโต้ข่าวลือที่เขาเป็นตัวเต็งอันดับต้นๆที่จะมารับตำแหน่งแทนรูเบน อโมริม คำตอบเชิงเลี่ยงบาลี กลาสเนอร์ปฏิเสธที่จะตอบคำถามตรงๆเกี่ยวกับตำแหน่งที่ว่างลงในโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยให้เหตุผลติดตลกว่าในสัญญาของเขามีระบุว่า ห้ามเล่นพนัน เขาจึงไม่ได้เข้าไปดูเรทราคาที่บ่อนพนันยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่ง จุดยืนปัจจุบัน เขายืนยันว่าตนเองยังคงเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลส และการให้ข้อมูลวงในใดๆ จะถือเป็นการผิดสัญญา สถานการณ์สัญญา กลาสเนอร์กำลังจะหมดสัญญากับพาเลส ในซัมเมอร์นี้ มิถุนายน 2026 และยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องสัญญาใหม่ ทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มอินีโอสสำหรับการแต่งตั้งกุนซือถาวรในฤดูกาลหน้าดาเรน เฟลเชอร์รับหน้าที่คุมทีมชั่วคราว ภายหลังการปลดกุนซือคนเดิมสโมสรได้มอบหมายให้ดาเรน เฟลเชอร์ ขึ้นมาทำหน้าที่ชั่วคราว ภารกิจแรก เฟลเชอร์จะนำทีมลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธที่ 7 มกราคม 2026 ความรู้สึก เขากล่าวว่าการได้นำทีมแมนยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่เกินความฝันของเขาแม้จะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ยากลำบากจากการปลดเพื่อนร่วมงานก็ตามสาเหตุการปลดรูเบน อโมริม รูเบน อโมริมถูกปลดเมื่อวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2026 หลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือน โดยมีปัจจัยสำคัญคือ ความขัดแย้งกับบอร์ดบริหาร เขามีปัญหาความสัมพันธ์ที่แตกร้าวกับเจสัน วิลคอก ผู้อำนวยการฟุตบอล โดยเฉพาะเรื่องการยึดติดกับระบบ 3-4-3 และการให้สัมภาษณ์สื่อในเชิงท้าทายว่าเขาต้องการเป็นผู้จัดการทีม ไม่ใช่แค่เฮดโค้ชประเด็นการเสริมทัพ อโมริมแสดงความผิดหวังที่สโมสร ไม่ยอมทุ่มงบซื้อตัวแทนในเดือนมกราคม หลังจากพลาดเป้าหมายหลักอย่างอองตวนเซเมนโยให้กับแมนซิตี้ ทางเลือกอื่นในตำแหน่งกุนซือ โอเล่ กุนนาโซชา มีรายงานว่าสโมสรได้ติดต่ออดีตกุนซือรายนี้ให้กลับมารับหน้าที่คุมทีม จนจบฤดูกาลเพื่อรอแต่งตั้งตัวจริงในช่วงซัมเมอร์ แคนดิเดตคนอื่น นอกจากกลาสเนอร์แล้วยังมีชื่อของชาบี เอร์นันเดส ชอวี ที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งนี้ด้วยเช่นกัน อนาคตของนักเตะ หลังการจากไปของอโมริมมีกระแสข่าวว่าสโมสร อาจพยายามดึงมาร์คัส แรชฟอร์ดกลับมาจากสัญญายืมตัวที่บาร์เซโลนา รายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณวันที่ 6-7 มกราคม 2026 หลังจากที่สโมสรตัดสินใจปลดรูเบน อโมริม ออกจากตำแหน่งกุนซือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ปฏิเสธข่าวลือการคุมทีม โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ กุนซือของคริสตัลพาเลสที่ถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก เลี่ยงการตอบคำถามตรงๆ เมื่อถูกถามว่าแฟนบอลควรวางเดิมพันว่าเขาจะได้งานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่เขาตอบติดตลกว่าในสัญญาของเขามีระบุว่า ห้ามเล่นพนัน และเขาก็ไม่ได้เข้าไปดูเรทราคาเหล่านั้นเลย สถานะสัญญากลาสเนอร์กำลังจะหมดสัญญากับพาเลส ในเดือนมิถุนายน 2026 และเขายังไม่ได้ตอบรับการต่อสัญญาใหม่ ทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักที่กลุ่มอินีโอสต้องการดึงมาคุมทีมถาวรในช่วงซัมเมอร์ จุดยืนปัจจุบัน เขายืนยันว่าตนเองยังเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลส และการให้ข้อมูลวงในใดๆ จะถือเป็นการผิดสัญญาดาเรนเฟลเชอร์รับหน้าที่กุนซือชั่วคราว สโมสรได้แต่งตั้งให้ดาเรนเฟลเชอร์ขึ้นมาทำหน้าที่ชั่วคราว Interim Head Coach ทันที ภารกิจแรก เขาจะประเดิมคุมทีมข้างสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธที่ 7 มกราคม 2026 ความรู้สึกเฟลเชอร์กล่าวว่าการได้รับโอกาสนี้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งและเกินความฝันของเขาแม้จะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ยากลำบากจากการปลดเพื่อนร่วมงานก็ตามเบื้องหลังการสั่งปลดรูเบน อโมริม สาเหตุหลักที่ทำให้อโมริมถูกปลดหลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือนมีดังนี้ ความขัดแย้งกับผู้บริหาร เขามีปัญหากับเจสัน วิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฟุตบอลเกี่ยวกับการยึดติดในระบบ 3-4-3 และการที่เขาออกมาพูดผ่านสื่อว่าเขาต้องการเป็นผู้จัดการทีม manager ไม่ใช่แค่ head coach โค้ชปัญหาการเสริมทัพ อโมริมไม่พอใจที่สโมสรไม่ยอมอนุมัติงบซื้อตัวแทนหลังจากพลาดตัวอองตวนเซเมนโยให้กับแมนซิตี้ในช่วงตลาดมกราคม ปฏิกิริยาในห้องแต่งตัว มีรายงานว่ามีนักเตะตัวหลักอย่างน้อย 9 คนที่ไม่ได้ออกมากล่าวคำอำลาโมริมผ่านโซเชียลมีเดียสะท้อนให้เห็นถึงความแตกแยกภายในทีมก่อนที่เขาจะถูกปลดทางเลือกอื่น และอนาคตของนักเตะ โอเลกุนนาโซชา มีรายงานว่าสโมสรกำลังพิจารณาดึงตัวเขากลับมารับหน้าที่คุมทีม จนจบฤดูกาลเพื่อรอแต่งตั้งตัวจริงในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งโซชาเองก็แสดงท่าทีพร้อมจะกลับมาช่วยเหลือทีม มาร์คัส แรดฟอร์ด หลังจากอโมริมไม่อยู่แล้ว มีกระแสข่าวว่าแมนยูไนเต็ดอาจพยายามดึงตัวแรดฟอร์ดกลับมาจากสัญญายืมตัวที่บาร์เซโลนา เนื่องจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีระหว่างเขากับอโมริมคือเหตุผลหลักที่ทำให้เขาต้องย้ายออกไปก่อนหน้านี้ รายงานสรุปสถานการณ์ล่าสุดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในช่วงต้นเดือนมกราคมปี 2026 โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ปฏิเสธข่าวลือเรื่องคุมทีมแมนยูไนเต็ด จากพาดหัวข่าวในภาพโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ กุนซือทีมคริสตัลพาเลสได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก หลังจากถูกยกให้เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะมารับตำแหน่งแทนที่รูเบน อโมริม คำตอบเชิงเลี่ยงบาลี เมื่อถูกถามว่าแฟนบอลควรวางเดิมพันว่า เขาจะได้งานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่เขาตอบติดตลกว่าในสัญญาของเขามีระบุว่า ห้ามเล่นพนัน และเขาก็ไม่ได้สนใจเรทราคาเหล่านั้น สถานะสัญญากลาสเนอร์กำลังจะหมดสัญญากับพาเลสในซัมเมอร์นี้ มิถุนายน 2026 และเขายังไม่ได้ตอบรับการต่อสัญญาใหม่ ทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักที่กลุ่มอินีโอสนใจดึงมาคุมทีมถาวร จุดยืนปัจจุบัน เขายืนยันว่าตนเองยังเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลส และการให้ข้อมูลวงในใด ๆ จะถือเป็นการผิดสัญญาการสั่งปลดรูเบน อโมริม รูเบน อโมริม สโมสรได้ประกาศปลดรูเบน อโมริม เมื่อวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2026 หลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือน โดยมีสาเหตุสำคัญคือ ความขัดแย้งกับผู้บริหาร เขามีปัญหากับเจสัน วิลคอก เจสัน วิลคอกซ์ ผู้อำนวยการฟุตบอลเกี่ยวกับความเข้มงวดในระบบ 3-4-3 และการให้สัมภาษณ์เชิงท้าทายว่าเขาต้องการเป็นผู้จัดการทีม ไม่ใช่แค่เฮดโค้ช ปัญหาการเสริมทัพ อโมริมผิดหวังที่สโมสรไม่ยอมอนุมัติงบซื้อตัวแทนในเดือนมกราคม หลังจากพลาดเป้าหมายหลักอย่างอองตวนเซเมนโยให้กับแมนซิตี้ดาเรนเฟลเชอร์รับหน้าที่คุมทีมชั่วคราว ปัจจุบันทางสโมสรได้แต่งตั้งให้ดาเรนเฟลเชอร์ ขึ้นมาทำหน้าที่ชั่วคราวทันที ภารกิจแรกเขาจะประเดิมคุมทีมข้างสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธที่ 7 มกราคม 2026 ทิศทางในอนาคต สโมสรกำลังพิจารณาหาผู้จัดการทีมถาวร ซึ่งนอกจากกลาสเนอร์แล้วยังมีชื่อของชาบี เอร์นานเดส ชาวี ที่เป็นตัวเลือกที่อาจเข้ามารับงานได้ทันทีครับ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงต้นปี 2026 การปลดรูเบน อโมริม รูเบน อโมริม สโมสรได้ประกาศปลดรูเบน อโมริมออกจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2026 หลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือน โดยมีสาเหตุสำคัญคือ ความขัดแย้งกับบอร์ดบริหาร มีรายงานว่าเขาแตกหักกับเจสัน วิลคอก ผู้อำนวยการฟุตบอลเนื่องจากอโมริมยึดติดกับระบบการเล่น 3-4-3 และปฏิเสธที่จะปรับเปลี่ยนตามคำแนะนำ คำสัมภาษณ์ที่รุนแรงก่อนถูกปลดเพียงไม่กี่วันอโมริมระบุว่าเขาต้องการทำงานในฐานะผู้จัดการทีม manager ไม่ใช่แค่เฮดโค้ช head coach และโจมตีผู้บริหารเรื่องการไม่ได้รับการสนับสนุนในตลาดซื้อขายนักเตะอย่างเต็มที่ ผลงานในสนามเกมสุดท้ายของเขาคือการบุกไปเสมอลีดยูไนเต็ด 1-1 ส่งผลให้ทีมรั้งอยู่อันดับ 6 ของตารางพรีเมียร์ลีก โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ปฏิเสธข่าวลือ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ กุนซือคริสตัลพาเลส ที่ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่ง ที่จะมารับตำแหน่งแทนได้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2026 คำตอบเชิงแบ่งรับแบ่งสู้ เมื่อถูกถามถึงเรทราคาพนันที่ยกให้เขามารับงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเขาตอบเลี่ยงว่า ผมไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นพนัน เนื่องจากมีระบุไว้ในสัญญา สถานะปัจจุบัน เขายืนยันว่าตนเองยังเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซ และการพูดคุยเรื่องสโมสรอื่น ถือเป็นเรื่องเสียเวลาอย่างไรก็ตามสัญญาของเขากับพาเลซจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้และเขาได้สั่งระงับการเจรจาสัญญาใหม่ไว้ก่อนการแต่งตั้งดาเรนเฟลเชอร์คุมทีมชั่วคราว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มอบหมายให้ดาเรนเฟลเชอร์ ขึ้นมาทำหน้าที่ชั่วคราว interim coach เศร้า นัดประเดิมสนาม เขาจะนำทีมลงเล่นเกมแรกในการไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธที่ 7 มกราคม 2026 ความรู้สึกเฟลเชอร์ระบุว่าการได้คุมทีมแมนยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่เกินความฝันของเขาแม้จะเป็นสถานการณ์ที่น่าลำบากใจก็ตามอนาคตของนักเตะกรณีมาร์คัส แรชฟอร์ด หลังจากการจากไปของอโมริมมีกระแสข่าวว่าสโมสร อาจพิจารณาดึงตัวมาร์คัส แรชฟอร์ดกลับมาจากสัญญายืมตัวที่บาร์เซโลนาเนื่องจากความสัมพันธ์ ที่ไม่ดีกับกุนซือคนเดิมคือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาต้องย้ายออกไปก่อนหน้านี้ รายงานสรุปวิกฤตการณ์ภายในของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่มีการตัดสินใจปลดรูเบน อโมริม ออกจากตำแหน่งกุนซืออย่างกระทันหันโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ปฏิเสธข่าวลือการคุมทีม จากพาดหัวข่าวโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ปอโล กลาสเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลซ ซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวเต็งอันดับต้นๆได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก คำตอบเชิงเลี่ยงบาลีเมื่อถูกถามว่าแฟนบอลควรวางเดิมพันว่าเขาจะได้งานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่เขาตอบติดตลกว่าในสัญญาของเขามีระบุว่า ห้ามเล่นพนัน และเขาก็ไม่ได้สนใจเรทราคาเหล่านั้น สถานะปัจจุบันเขายืนยันว่าตนเองยังเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซและการให้ข้อมูลวงในใดๆจะถือเป็นการผิดสัญญา สัญญาที่ใกล้หมดกลาสเนอร์กำลังจะหมดสัญญากับพาเลส ในเดือนมิถุนายน 2026 และเขายังไม่ได้ตอบรับการต่อสัญญาใหม่ ทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักที่กลุ่มอินีโอสต้องการดึงมาคุมทีมถาวรในช่วงซัมเมอร์ดาเรนเฟลเชอร์รับหน้าที่กุนซือชั่วคราว ภายหลังการปลดกุนซือคนเดิมสโมสรได้มอบหมายให้ดาเรนเฟลเชอร์ขึ้นมาทำหน้าที่ชั่วคราว interim head coach เศร้า ภารกิจแรกเขาจะนำทีมลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธที่ 7 มกราคม 2026 ความรู้สึกเฟลเชอร์กล่าวว่าการได้รับโอกาสนี้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งและเกินความฝันของเขาแม้จะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามสาเหตุการปลดรูเบน อโมริมถูกปลดเมื่อวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2026 หลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือน โดยมีปัจจัยสำคัญคือ ความขัดแย้งกับผู้บริหาร เขามีปัญหากับเจสันวิลคอกผู้อำนวยการฟุตบอลเกี่ยวกับการยึดติดในระบบ 3-4-3 และการให้สัมภาษณ์เชิงท้าทายว่าเขาต้องการเป็นผู้จัดการทีม manager ไม่ใช่แค่เฮดโค้ชโค้ช ประเด็นการเสริมทัพ อโมริมแสดงความผิดหวังที่สโมสรไม่ยอมทุ่มงบซื้อตัวแทนในเดือนมกราคม หลังจากพลาดเป้าหมายหลักอย่างอองตวนเซเมนโยให้กับแมนซิตี้แผนการดึงตัวมาร์คัสแรดฟอร์ดกลับทีม หลังการจากไปของอโมริมมีกระแสข่าวว่าสโมสร อาจพยายามดึงตัวมาร์คัสแรดฟอร์ดกลับมาจากสัญญายืมตัวที่บาร์เซโลนาเนื่องจากความสัมพันธ์ ที่ไม่ดีระหว่างเขากับกุนซือคนเดิมคือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาต้องย้ายออกไปก่อนหน้านี้ รายงานสรุปวิกฤตการณ์ภายในของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่มีการตัดสินใจปลดรูเบน อโมริม ออกจากตำแหน่งกุนซืออย่างกระทันหัน โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ปฏิเสธข่าวลือการคุมทีม จากพาดหัวข่าวในภาพโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ เปาโล กลาสเนอร์ กุนซือของคริสตัลพาเลซ ซึ่งถูกมองว่าเป็นตัวเต็งอันดับต้นๆได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก คำตอบเชิงเลี่ยงบาลีเมื่อถูกถามว่าแฟนบอลควรวางเดิมพันว่าเขาจะได้งานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือไม่เขาตอบเลี่ยงว่าในสัญญาของเขามีระบุว่า ห้ามเล่นพนัน และเขาก็ไม่ได้สนใจเรทราคาเหล่านั้น สถานะปัจจุบันเขายืนยันว่าตนเองยังเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซและการให้ข้อมูลวงในใดๆจะถือเป็นการผิดสัญญา สถานการณ์สัญญาของเขากับพาเลสจะหมดลงในเดือนมิถุนายน 2026 และเขายังไม่ได้ตอบรับการต่อสัญญาใหม่ ทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายหลักที่กลุ่มอินีโอสต้องการดึงมาคุมทีมถาวรในช่วงซัมเมอร์ดาเรน เฟลเชอร์รับหน้าที่กุนซือชั่วคราว ภายหลังการปลดกุนซือคนเดิมสโมสรได้มอบหมายให้ดาเรน เฟลเชอร์ขึ้นมาทำหน้าที่ชั่วคราว Interim Head Coach เศร้า ภารกิจแรกเขาจะนำทีมลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะไปเยือนเบอร์ลี่ในวันพุธที่ 7 มกราคม 2026 ความรู้สึกเฟลเชอร์กล่าวว่าการได้รับโอกาสนี้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งและเกินความฝันของเขาแม้จะเกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามสาเหตุการปลดรูเบน อโมริมถูกปลดเมื่อวันจันทร์ที่ 5 มกราคม 2026 หลังจากคุมทีมได้เพียง 14 เดือน โดยมีปัจจัยสำคัญคือ ความขัดแย้งกับผู้บริหาร เขามีปัญหากับเจสันวิลคอกผู้อำนวยการฟุตบอลเกี่ยวกับการยึดติดในระบบ 3-4-3 และการให้สัมภาษณ์เชิงท้าทายว่าเขาต้องการเป็นผู้จัดการทีม manager ไม่ใช่แค่เฮดโค้ชโค้ช ประเด็นการเสริมทัพ อโมริมแสดงความผิดหวังที่สโมสรไม่ยอมทุ่มงบซื้อตัวแทนในเดือนมกราคม หลังจากพลาดเป้าหมายหลักอย่างอองตวนเซเมนโยให้กับแมนซิตี้ความเป็นไปได้อื่นๆของทีม แคนดิเดตคนอื่นนอกจากกลาสเนอร์แล้วยังมีชื่อของชาบี เอนันเดส เอนโซ มาเรสกาและการกลับมาของโอเล่ กุนนาโซชาในบทบาทชั่วคราวจนจบฤดูกาลที่ถูกนำมาพิจารณาด้วย มาร์คัส แรดฟอร์ดมีกระแสข่าวว่าสโมสร อาจพยายามดึงตัวเขากลับมาจากสัญญายืมตัวที่บาร์เซโลนา รายงานจากสื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2026 ซึ่งรายงานว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ปอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ผู้จัดการทีมของคริสตัลพาเลสได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรก หลังมีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการเคลื่อนไหวของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ปฏิเสธการให้ข้อมูล กลาสเนอร์เลี่ยงที่จะตอบคำถามเรื่องข่าวลือ โดยตรงโดยให้เหตุผลติดตลกว่า ในสัญญาของเขามีระบุว่า ห้ามเล่นพนัน จึงไม่ได้เข้าไปดูเรทราคาที่บ่อนพนันยกให้เขาเป็นเต็งหนึ่งในขณะนี้ ยืนยันสถานะปัจจุบัน เขาย้ำว่าตนเองยังเป็นผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลส และการพูดถึงสโมสรอื่น ถือเป็นการผิดสัญญาและเป็นการเสียเวลา สถานการณ์สัญญา สัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายน 2026 และเขายังไม่ได้ตอบรับการต่อสัญญาใหม่ กับพาเลสทำให้เขาเป็นเป้าหมายหลักที่กลุ่มอินีโอสสนใจดึงมาคุมทีมแบบถาวรบริบทของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การปลดรูเบน อโมริม ข่าวนี้เกิดขึ้นหลังจากแมนยูไนเต็ดสั่งปลดรูเบน อโมริม เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2026 เนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่และความขัดแย้งกับผู้บริหาร ผู้จัดการทีมชั่วคราว ในระหว่างที่กำลังสรรหาตัวจริงดาเรน เฟลเชอร์ได้รับมอบหมาย ให้คุมทีมชั่วคราวในนัดที่จะพบกับเบอร์ลี่ ผลงานที่น่าสนใจ กลาสเนอร์กลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่น หลังจากพาคริสตัลพาเลสคว้าแชมป์ FA คัพได้เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์สโมสร เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา จบแล้วนะครับสรุปข่าวแมนยูล่าสุด พบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ